สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอน เฟมิลี่นะคะลุงช่างหยอกแอดมินแล้วตอนนี้
ไปกินข้าว
เออ
เออ
<laughs> มาไม่ได้แล้วมาไม่ได้แล้วงานนี้
สาระ
มาไม่ได้แล้ว
เขากินน้ำนะ
<laughs> หยอกหยอกหยอก
ผู้ชายไม่
มินจะมาได้ไหมมิน
ยังอะไรที่เหมาะกับเรา
นี่แม่ที่เอาถ้วยมาแบ่ง
จะมาได้ไหมจะมาได้ไหมนี่จะมาได้ไหม
เมียนกินข้าวก่อน
กินไม่กินข้าว ข้าวไปซ่อมเลือดเลย
<laughs> โอ้เท้าลูก <laughs> โดนแกล้งโดนหยอกแล้ว
แกล้งหนูบอก
โดนหยอกแล้วโดนแกล้งแล้ว
อย่าแกล้งหนู
อ่ะอ้ำก่อนอ้ำก่อนหนูจะกินข้าวบอกลุง
สวัสดีค่ะทุกคน
หนูจะกินข้าวลุง
เออหนูจะกินข้าว
หนูจะกินข้าวลุง
ไม่ได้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 
อ้ำ
เอาเลือดก่อนเอาเลือดก่อนเลือดได้ไหม
เออมาได้แล้วมาได้แล้ว
ธรรมดาธรรมดา
ถ้าเรากินเป็นง
กำลังูหาอะไรที่มันแบบว่า
อะไรคะ
ถ้าเรากินเป็นงู
ถ้าใครนอนกินเป็นงูถูกต้องค่ะ
งูบ้าอะไรแหละ
ไปนะเขายังไม่ได้นอนกินเลย
ข้าวเราวันนี้
ตอนนี้บ้าอะไรเรากิน
มาเด้อ
โอ้
โอ้โห ไปหาทุกคน
วันนี้ป้าใส่เสื้อ
วันนี้วันอะไรถึงไม่ได้ไปเรียนครับ
มากินข้าว
กินอยู่บอกป้า
เรากินอยู่ข้างหลังเหรอ
แมงมุมอยู่
แมงมุมอยู่ข้างหลัง
เก่ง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 
แมงมุมอยู่ข้างหลัง
นั่งกินอยู่กินอยู่ข้างหลังว่างั้น้
โอ เก่งมาก
คือไม่เห็น
อืม
อ๋อ
ป้าแตนกินอันนี้ด้วยได้ไหมป้าแตน
ได้ค่ะกัดเลยค่ะ
อืม
กินไข่เจียวด้วยไหมคะ กินไหมคะ
คอปลาแซลมอนทอด
อร่อยไหมคะ
เราสามคนทำอะไรขอกำลังใจให้ผู้ช่วย
คนใหม่
ใช่คนใหม่เหรอมีชาลีก่อน
ขอบคุณทุกคนแชร์ไลน์ให้นะจ๊ะทุกคนมากินข้าวเช้าเด้อ
แสดงว่าพิมพ์ผิดอ่ะ
เดี๋ยวนี้เราข้าวสกลนคร
ไปนั่งกินกับป้าแตนแล้วลูกไปนั่งกินกับป้าแตนแล้วไป
ผู้ช่วยอะไรเนี่ยมีสลีก่อน
จะบอกว่าผู้ช่วยคนใหม่ ไปทานข้าวกันต่อ
แล้วลุงว่าจะไปเยี่ยมสาวปานเพราะว่าพี่โอมค่อยชั่วแล้ว
วันนี้ลุงช่างจะพาทีม YouTube ไปเยี่ยมลูกสาวปานนะวันนี้
แต่ก็ตัวร้อนขึ้นมาอีกแต่ว่า ไม่เยอะ
นะคะ ไปให้กำลังใจเนาะ
ทอดไข่ทอดปลาค่ะ
กินข้าวกินข้าวโอ้เราไปเอากับข้าวมากินก่อน
ทอดไข่ทอดปลาจ้ำแจ่วค่ะทุกคน มีมะเขือด้วยค่ะอุ้ยแมงมุมเกาะมะเขือเรา ป่นปลาดุก ถึงแล้วเหรอคะยังค่ะ
โอ้เราอันนี้ลูกใหม่ต้อง
แมงมุมแมงมุมกับมะเขือ
อะไรเนี่ย ไหนๆว่าไม่กินลูกอมมีฟันจะหลอ
อมเฉย
เออเล่นเฉย
เสือยิงยอนจะตุกเลย
อะไร
ยกอันนี้ไปตุกเลย
ไหนหนูจะกินอะไรคะ
ทอดไข่
โอ้เก่งจังเลย
เอาอ้ำค่ะอ้ำค่ะ อ้ำสุดยอด เฮ้
โอ้กดไลค์ด้วย
นางคือสัญลักษณ์สุดยอดต้องยกโป้งอย่างนี้สุดยอด
แล้วนี่อะไร
อ่ะติ๊งต่อง
สั่งบ้านพี่พลอย
ไปร้านก๋วยเตี๋ยวค่ะทุกคน
อาทิ
มีมะเขือ
อะไรคะ
คุณลีบอกรอหน่อยรอหน่อยมาทันวะขอบคุณทุกคนที่แชร์ไลค์ให้นะจ๊ะแล้วก็มอบ ของขวัญให้ด้วย ลุงอยู่ข้างหลังค่ะทุกคน ลุงไลฟ์ช่องแดงอยู่ ลงแล้วบอก มนโอมชาแนล
ยังไม่ลง
อันนี้ตั้งเหรอ นอนไม่ได้บอก
มันยังไม่ได้ก็ไม่ขึ้น
เอาแมงแคงใส่ ลองเบิ่งดู
น้ำแกงมันแข็ง
แมงแกงแมงแคง มาลูกมามาอ้ำอีกมา
โอเคไม่เผ็ดมาก
ข้ามไข่ตะกี้
มาลูกมา
ไหนดู
คน
เสร็จแล้วเหรอไข่มันหมดแล้วเหรอ
อันนี้คือแจ่วแมงแคง
มาอ้ำอีกมาอ้ำอีก
แจ่วแมงแคงเคยกินบอ
ป้าแตน
คะ
ลุงคนแกล้ง
ลุงพลแกล้งแล้วเหรอ
โอ้แกล้ง
ทำไมทุกคนชอบแกล้งหลานเนี่ยฮะ จังเลยเนี่ย
อ้ำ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 
อ้ำใครอ้ำใครอ้ำใครเออคำข้าวยาชิ
เก่งเก่งเก่ง
พ่อคำข้าวลุงพลเลย
ใช่
คำเดียวปากจุหลูอยู่ปุ้ยขอโทษแล้วปอนหลาน
กล่าวหายเลยเนาะ คุณมาปาดผลไม้ของคนแกล้ง
กินข้าวแจ่วแมงแคง
มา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 กินข้าวก่อน
แล้วคืออะไรเหมือนพี่พลอย
เหรอเหมือนพี่พลอยเหรอจะโตเหมือนพี่พลอยอ๋อ
พี่พลอยโตแล้ว
เออจะโตแล้วแต่คำข้าวมันเต็มเหลือเกินน่ะลูกเอ้ย ยายพี่ไปจุลูจุลูบ่าย
ทำข้าวใหญ่เหมือนพี่พลอย
อ๋อ
จะข้าวก็ไม่ข้าวใหญ่
นั่นนั่นเห็นว่าไปน้ำสำลักน้ำลายไปน้ำ เบาหลายขนาด
กินข้าวมะเขือสดมะเขือสดแจ่วแมงแคง ไม่มาเร็ว
มาพี่ลูกมาพี่มา
อยู่นี่แหละ
นะหมดนะบอกนะหมดแล้วบอกนะ
เต็มปากจุลูอยู่บ่หยำเคี้ยวเลย
หัวคำเขาบักใหญ่นึงค่ะ
ค่อยๆเคี้ยวค่อยๆเคี้ยวค่อยๆเคี้ยว ห้ามอมเดี๋ยวฟันผุ
แมงแคงเป็นแบบไหนคะ
เดี๋ยวฟันผุ เขาไม่ให้อมข้าว
ลุงพันธุ์
ต้องเคี้ยวเลยค่ะ
เป็นแมลงมีปีกค่ะ ตัวเหมือน
เห็นไหมเขากินข้าวทำไม
อันนี้เป็นแมงแคงเล็ก
สังเกตที่ผู้ใหญ่เขากินข้าวทำไม
คล้ายๆแมงเต่า
ตัว
เขาเคี้ยว
ทอง
เหมือน
แล้วเขารีบกลืน
ย่าลุงพันธุ์เยอะ
แมงขนุนดีกว่า
เขากลัวฟันผุ
เออเหมือน
เหมือนแมงกินูนอ่ะทุกคน
เขากลัวฟันผุต้องเคี้ยวนะคะห้ามอม
แมงกุจีน้อย
เหมือนแมงกุจีน้อยแมงกินูนอ่ะ
อืม เหมือนคือแมงกุจี แต่มัน
สีอะไร
สีดำ
อ๋อแมงแคงก็สีดำเหรอ
มันจะมีหลายแบบอ่ะ ตัวนี้ไปขุดเอา ตัวนี้มันอยู่ใต้เงาไม้ไปขุดเอา
เออใช่
แสบบอแสบค่ะ มัน จะหอมแต่ว่ามันจะมาหอมคล้ายๆแมงดา แต่ว่ามันจะหอมกว่า
เอา จ่าเอ็มข้าวเด้อจ่าเอ็มเด้อ
กินได้เหรือคะแมงแคงมันทานได้ค่ะตำใส่แจ่ว
แม่เปรี้ยวอยู่ไหนอ่ะ
โอ้ยถามหาเดียวลูก
เออ
จกจานในกระเพาะ
จะกินข้าวตลอดเลย
จกเอาจกเอาที่จาน จาน
เออ เอาเลยนี่ไงไม่ติดมือเข้าไปเลย ตั้งกล้อง เนาะ ทำไงก็ไม่เห็น
เมน
นั่งข้าวยากที่
เมน มาพี่มาเอาน้ำยาพี่
เป่าไปก่อน เป่าเรียกคน
เดี๋ยวจ่าเอ็มไม่นั่งนั่นไม่นั่งเนี่ยลูกนี่อยู่กับป้าแตนนี่ลูก นี่กินกับป้าแตนนี่ไง
มันมีเห็นเลยกันอยู่พี่ไปให้
จ้ามาพี่มาพี่ลูกมาพี่มาเอาโอ้ยอย่าชี้
โอ้โหหน้าหวานมาก
โอ้ไปเลย
แมงแคง
เบอร์เอิญ เมซี
มัน
รองเท้า
มันมากๆมันหอมด้วยทุกคนมันจะหอม
หอม
นะมีน้อยรู้จักเรียกแม่กินข้าวใช่ค่ะแต่แม่ไม่รู้จักเรียกลูกกินข้าวทุกคน
เอาไม่ได้บลู
น้ำพริกพิเศษ
ฮะ น้ำพริกพิเศษ
น้ำพริกเกลือ
แจ่วแมงดา
เฮ้ย ใช้เห็ดปวกเลย ตอนนี้แซลมอนมา
แกงไม่แข็งแกงไม่แข็ง แซ่บบ่ครับแซ่บแซ่บทุกคน
คนปาก
จ่าเอ็มใน TikTok ชื่ออะไรคะ ไม่มี TikTok ค่ะจ่าเอ็มไม่มี TikTok
มี
คุยพอคุยพอ
มีแต่ฟ้า
คุยพอ
มีแต่แอปฟ้า
คุยพอ
มา
ต้องพริกเสือ
เจมต้องเปิดแล้วนะ
จ้า
มันได้ได้
โอ้
ใช่ไหม
แล้วมะเขือป้าสักลูกหนึ่งเด้อป้าเด้อ
ช่องลุงหมุนแล้ว เอาเลยมะเขือ ช่องแดงลุงหมุน
ลืมเปิดมือถือเนี่ยข้อมูลมือถือลืมเลย
ลืมเปิดเน็ต
ดูมีน้อยทำบ้างดูมีน้อยทำบ้าง
น้อยกินอะไรครับ โอ้เต็มปาก
กินรองท้องนิดนึงแล้วป้าแอนน่ะไม่ได้กินเยอะหรอกลูก
เมียตีปล่อยกับพ่อพ่อข้ามห้าวอย่างนี้ข้ามห้าวกับปั่นด้วย
กินเลย กินเลย
ร้านบอกซื้อก็ ถุงใหญ่ไปเริ่มเลย
ไปทำคิ้ว ไม่เห็นหง
มันจะโตเหมือนใครนะคะ
ค่อยๆเท
เอาไปเอามากินจ้ำแจ่วกับไอ้มะเขือ
อ่า
มะเขือ
แซ่บพี่น้อง ไม่แก่แล้ว
ใครแกล้งหนูคะ ใครแกล้งหนูคะ สี
เจ็ดอัน
ตามจำนวน
ย่าชีกินข้าวอย่าชวนคุยค่ะ ผมสำลักข้าวค่ะ
โอ้
เดี๋ยวจะโดนนะคะ
อร่อยนะใช่ไหมเนาะ
เอาไปไหม
สวยมันแจ่ว
รีบเลย
แดงอ่ะ
ไปทางนั้นก็ได้
ปุ๊แล้ว
เออ
ปุ๊กำลังถู
เอาเหรอ
เออ บอกไปไปไป
จะข้าวพวกนี้
จะใส่มาถึงหรือเปล่า
ถืออยู่แล้วหลายตัวอยู่กับหมวดปืนอ่ะ
เออใส่เรื่อยๆเพราะว่าเอาบันไดไปปีนใส่หลังคาไว้
เออนั่นแหละผมก็ว่าทั้งนั้นเป็นทางด่วนนะ
อืม
ทางด่วน
คะ
หนูไปด้วยได้ไหมคะ
ไปทำอะไรคะ
อะไรเลยทางจริง
โอ้ยไปเลยแวะแต่เซเว่นนะ
เขาบอกว่าหนูอยากไปด้วยจริง
อยากไปด้วยจริง
ถ้าอยากไปมานี่มามานั่งใกล้ๆนี่มาถ้าอยากไปด้วย
ๆนี่เรากินอยู่คือไง
คนขับอยู่นี่นะ เออ
ๆนั่งกับใคร
คนแกล้ง
จะไม่นะคนขับอยู่นี่นะ
โอเค
ถ้าอยากไปต้องมานั่งนี่นะมา
โอเค
ตอนนั้นเราเมื่อ
มาได้ไปนอกกินข้าว
โอเครู้เรื่อง
มามาหิมาเวลาเขากินย่างๆหนีเลยเฮ้ย เหลือแต่ไล่สวยกับไก่ได้ภาษาโบราณเพิ่นเว้านะ
เออลืมไป
อันนี้ปลาแซลมอนนะ
เยอะ
อันนี้ปลาแดก
อยู่กับแม่
เดี๋ยวไปติดไข่มาเหรอ
อยู่กับแม่เนาะ เดี๋ยวซื้อ
จับหูแล้วผมว่าเป็นไข่ไปจับหูเลย
เอาหนูไม่สบายแล้ว
เดี๋ยวซื้อขนมมาฝากนะโอเคนะ
ไม่หนูไปด้วย
อ๋อ
ไม่ได้ เฝ้างานเนี่ยต้องเฝ้า
เรารับ FC
อ๋อน้ำหนักป้าไม่ลดค่ะทุกคน
อยู่กับย่าชี
48
เอาก่อนแล้วตอนนี้อยู่กับย่าชี
น้ำหนักป้า48ไม่เคยถึง50อ่ะหลังจากคลอดลูกมาแล้วไม่เคยถึง50เลย
เขาตำเลยนะพี่นะ
จำหน่อยนะพี่น้ำก่อนก่อนเพื่อน
ตำใส่เจียวนะนั่นน่ะ
ไปกินบ้านเนี่ย
แมงแคงเป็นตัวอยู่ในถุงเอาเบิร์ดแล้วบ่
ปลา
ที่เป็นตัวหมดยัง
อะไร
แมงแคงน่ะ
มันกิน
เอามาให้ไอเสือดูหน่อยเสือจะได้ยกมือสาธุนะ
โอ้กลิ่นมันกลิ่นคล้ายๆแมงดาอยู่นะ
เออเดี๋ยว
เสื้อตรง
เสือเห็นเสือจะได้ยกมือสาธุเกิดมาชาตินี้เห็นแล้วแมงแคงเป็นยังไง เอามาให้ดูหน่อย
ที่เรือลุงพันธุ์นะมาแล้วไหมลุงพันธุ์ไปเรือแล้ว
นู่นนู่นคนไร
ทำไมดูต้องกินด้วยนะ
คนทดสอบ
เอาให้เสือดูหน่อยไงเสือ
ไม่กินน้ำอ่ะ
ไปไหม
เอาเคี้ยวดูเคี้ยวดู
คุณจะอะไรล่ะ
เดี๋ยวดูทีละตัวทีละตัวตัวเดียว ตัวสองตัวก็ได้
แอนอิ่มแล้วนะ
3-4 ตัวไม่ได้เลยเข้าไม่ได้เลย
โอ้ยแต่มันกินให้เขา
ย่าชีวันนี้กลางร้อนเนี่ยไปออฟฟิศ
คือวาซาบิ
ร้อน
ตาเหลือก
ขึ้นสมอง
เออมันขึ้นอย่างเงี้ย
ต้องใส่ข้าวเหนียว
แล้วค่ะ
ต้องกินคลุกกับข้าว
อ่ะนะคลิปนี้ขอบคุณ FC ท่านมากค่ะนะคะ ก็ ลุงป้านะคะ เตรียมไปเยี่ยมลูกสาวปานนะคะ แล้วก็ทีมงานนะคะ อ่ะกินข้าวก่อนเดินทางนะสำหรับคลิปนี้สวัสดี